พึ่งหัดเล่นหรือว่างบประมาณน้อยๆค่อยขยับกันไป900 บาทครับผม18 นิ้ว
ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทักทายสวัสดีพี่น้องอีกแล้วครับท่านนะฮะสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงมือสองที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผมหาเทอร์โบใช้งานกันบ่น้อนะฮะมือนี้มานะครับผมตู้มือสองวันนี้นำมาฝากแล้วกันนะครับสัก4ชุดแล้วกันนะครับเผื่อท่านใดที่หาอยู่ราคาเบาๆนะครับ ตู้เทอร์โบ นะครับผมไม่รู้สังกัดไหนครับพี่น้องตัวนี้จะเป็น21นิ้ว นะครับผมบ้านๆไหมนะไม่บ้านนะนี่นะครับผม ขอบเหล็กสเปคคอนนะครับเปิดหลังงานเนียนอยู่นะพี่น้องนี่ครับผม นะ แต่ตัวนี้เป็น21เด้อนะครับผม <laughs> นะ นะใครเอาทั้งหมดไปนี่กระเตือนปวงแน่นอนครับวันนี้21นิ้วครับพี่น้องนะฮะตัวนี้แจ๋วเลยครับผมนะฮะในส่วนของ21นิ้วครับตัวนี้ นะมันเป็นยังไงเนี่ยคือเนี่ยมันเขาวางอย่างเงี้ยพี่น้องนี่ลงมางี้แล้วก็เฉียงลง นะแล้วก็จะมาอย่างนี้เลย เนี่ยครับผมจะมาอย่างนี้เลยแล้วก็หักนิดนึงนะครับผม ดอกนี่จะเฉียงเฉียงกระแทกอัดข้างมุมนะครับผมตัวนี้เป็นตู้21นะครับผมทรงก็จะคล้ายๆกับเทอร์โบเลยนะครับมีมาทั้งหมด8ใบสภาพสวยอยู่นะครับไม่มีผุไม่มีบวมครับพี่น้องนี่ครับเช็คแล้ว ไม่มีบวมครับผมสภาพยังโอเคใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ 1,800พี่น้องมีทั้งหมด8ใบครับผมนะใครเอาก็ จัดเลยครับผมงบประมาณน้อยๆแต่ถ้าว่า ต้องหาดอก21ใส่เด้อนะครับผมตัวนี้จวดเลยเด้อพี่น้องนะครับผมนะโอ้นะผมว่าดังสะเทือนแน่นอนถ้าได้ทั้ง8ใบเนาะพี่น้อง 1,800 บาทครับในส่วนของ21นิ้วครับพี่น้องนะแจ๋วเลยใครหาอยู่จัดกันโลดครับผมนะ21นิ้วเด้อเทอร์โบนะอ่ะตู้บ้านๆบ้างนะครับผมนะมีทั้งหมด4ใบตัวนี้ ราคาหลักร้อยพอนะครับ900 บาทครับพี่น้องนะฮะตัวนี้จะเป็นตู้หน้าเปิดนะครับผมก็เนี่ยครับใส่ดอกด้านหน้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น port ลมก็จะมี2หลบ2 port จะเป็น port ลมแบบกลมอ่ะแล้วก็จะเป็นแบบมีเขาเรียกอะไรเหมือนท่อพัสลอนน่ะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นไอตัว port ที่มันเป็นพลาสติกดำที่มันยื่นเข้าไปข้างในได้แล้วครับพี่น้องนะฮะใบละ900มีทั้งหมด4ใบนะฮะขอบเหล็กมีสเปคคอนให้ไหมตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับใครที่กำลังเล่นใหม่หรือว่างบประมาณน้อยๆนะครับผม อ๋อตัวนี้มีสเปคคอนให้พร้อมครับผมนะสามารถพ่วงตู้กันได้เลยนะสเปคคอนก็จะมีซ้ายขวาให้เลยครับผมอันนี้โอเคนะ ผมว่าแจ๋วนะสำหรับท่านใดที่หาตู้ราคาหลักร้อยนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับผมพึ่งหัดเล่นหรือว่างบประมาณน้อยๆค่อยขยับกันไป900 บาทครับผม18นิ้ว21นิ้วเทอร์โบ 1,800นะครับผม มาดูในตู้ตัวนี้ผมเห็นสวยดีก็เลยอยากเอามาฝากพี่น้องครับผมนะฮะตัวนี้ เป็นตู้อะไรนี่ ดำซาวนะนี่ครับผมนะนี่ทำไมมีโฟกัสจ่อเย้ นะโฟกัสก่อนนี่ครับผมเป็นตู้ ดำซาวนะฮะเป็นทรงแบบไหนนี่นะฮะด้านหน้า จะคล้ายๆออเดอร์สีเนาะพี่น้องเนาะนะฮะมีตะแกรงสีขาวแปะให้เรียบร้อยนะครับงานตัวนี้ไม้สวยไหม โอเคครับพี่น้อง ไม้ไม่มีรอยแตกนะขัดหลบมุมให้เรียบร้อย นะครับผมการต่อไม้โอ้ตัวนี้น่าจะลืมโป๊หรือเปล่าใบนี้นะครับนอกนั้นก็โอเคนะมีทั้งหมด6ใบครับผมนะฮะตัวนี้ด้านหน้าทรงเหมือนออเดอร์4นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับผมจะมีอยู่ใบนะครับเพจ นี้นะฮะ นี่พี่น้องนะครับผมด้านหลังสเปคคอนเป็นเพจของลีดนะครับผมนะ ไม้ก็ไม้แท้หรือเปล่าครับพี่น้องผมว่าไม้แท้นะครับอันนี้จะเป็นด้านในนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมใส่ดอกหันไปทางไหนละบัดนี้ นะใส่ดอกยังไงนี่ <laughs> นะด้านในก็จะมีตัวซับให้นะครับผมนี่ตัวซับอย่างดีเลยครับผมนะเป็นเหมือนรังไข่อะนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นฟองน้ำนะแล้วก็จะมีลิ้นนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าวางดอกยังไงอ่ะนี่แหละปัญหาวางดอกไปนู่นไหมพี่น้องหรือก็แทกหลัง นะครับพี่น้องน่าจะรู้กันดีนะครับส่วนน็อตใส่ทีนัทให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมมีทีนัทด้านหลังให้นะครับผมตัวนี้น่าจะงานฝีมือเลยนะครับไม่น่าจะใช่งานที่ทำเองแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเนี่ยครับผมรู้สึกว่ารอยโป๊ ไม่เนียนนิดเดียวเองนะครับนอกนั้นรายละเอียดการตัดไม้เข้าขอบอะไรโอเคครับผมจะเรียกสูตรอะไรพี่น้องดูแล้วก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันฟังราคากันหน่อยไหมครับผมสภาพตัวนี้ผมว่าน่าจะ 90% ได้เลยเพราะว่า นะเจ้าของเดิมน่าจะใช้ไม่กี่งานหรอกครับพี่น้องผมว่าสวยอยู่นะครับตัวนี้18นิ้ว 1,600 บาทครับผมมีทั้งหมด6ใบนะฮะแต่ว่าไม่รู้นะว่าเรียกสูตรอะไรนะครับผมนะฮะตามที่พี่น้องเห็นกันเลยสภาพยังสวยเลยครับผมเหมือนได้มือหนึ่งเลยอ่ะนี่นะครับผม เจ๋วๆแบบนี้เลยนะครับผมโอ้นะฮะ very good เลยครับผม 1,600 ครับผมไม่ต้องคิดมากนะครับซื้อกระดานตัดทำเองยังไม่คุ้มเลยส่วนแนวเสียงเอาไปลองกันเอาเองแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของตู้ซึนามินะครับผมมีมาทั้งหมด8ใบเหมือนกันตัวนี้สภาพมือ2โดยรวม นะฮะแค่ถลอกเฉยๆครับผมนะฮะแต่สภาพไม้ยังโอเคอยู่ไม่มีบวมไม่มีแตกครับผมนะฮะยังแจ๋วอยู่ตะแกรงเป็นตะแกรงฉีกแบบตัดให้นะครับผมก็จะมีทั้งตะแกรงแบบเนี้ย แล้วก็แบบ6รูนะครับผม นะชื่นชอบตัวไหนก็จวดกันได้เลยครับผม 1,700 บาทมีทั้งหมด8ใบนะครับในส่วนของซึนามิสภาพสวยมากหาสีมาโปะแล้วก็ จวดใหม่ได้เลยนะครับแต่นี้เนี่ยอย่างแนะนำตัวนี้มากเลยใบละ 1,600 พี่น้อง สวยมากเลยครับผมนะใครเร็วใครได้เด้อนะครับผมเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านซ้ายนะครับผมนะโทรหากันเอาเองแล้วกันนะครับผม นี่ลูกค้ามาดูตู้อีกแล้วพี่ ป๋าไปทางไหนเนาะนะมาจากทางไหนครับผมสวัสดีครับนะ โอ้มาจากนางรองครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้ามาดูในส่วนของตู้นะครับผม ก็จะเป็นพระครูมาด้วยครับวันนี้นะฮะ ส่วนสูตรอื่นก็บางตาครับช่วงนี้นะครับสินค้ายังไม่มีเข้าเลยถ้ามีวันไหนเดี๋ยวจะพามาจวดอีกบานโอ้ยคลายร้อยหนู เดินเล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 ทานะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ อาจารย์วิทยานะครับมาหาตู้ไปใช้งานนะครับ อ่ะตู้ลำโพงในสวนวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะฮะก็จะมีมาฝากทั้งหมด4ชุดนะครับสูตรนี้ออเดอร์4ไหมเรียกไม่ถูกเหมือนกันสภาพเหมือนได้มือหนึ่ง 1,600 บาทนะครับในส่วนของซึนามิสภาพโอเคเลย 90% เอาไปทาสีใหม่เหมือนได้มือหนึ่งเลย 1,700 บาทครับพี่น้องนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้บ้านๆนะฮะหน้าเปิดนะครับเป็น pot ลม2 pot นะครับ18 นิ้วตู้ละ900 บาทนะครับผมแล้วก็ของแรงของหนัก21 นิ้วใบละ 1,800 ครับผมเทอร์โบใครที่สายโหด18 นิ้วจวดกันได้เลยครับผมนะผมว่า8ใบนี่ รับประกันแน่นอนครับตำรวจลงบ้านแน่นอนถ้าเปิดเกินครึ่งชั่วโมงนะฮะถ้าว่าเปิดแบบไม่มีงานมีการนะ <laughs> นะพยายโจ้แน่นอนนะครับเอาเป็นว่าชื่นชอบตัวไหนก็โทรหาเจ้าของร้านกันเอาเองแล้วกันตัวนี้ย้อนแสงอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมนะฮะแต่สภาพนี่ครับผมโอ้สีระเบิดของเทเลยครับผมดูอะระเบิดเม็ดเบลเลอร์เลยครับผมนะฮะมีหูจับเหล็กให้ด้วย นะครับผมไม่ธรรมดานะนี่นะนี่นะครับผมงานบ้านๆไหมผมว่าไม่บ้านแล้วนี่นะสภาพยังสวยเลยนะไม่มีผุไม่มีบวมนะฮะไม้แน่นเปี้ยเลยครับพี่น้อง เวรี่กูดเลยครับผมเอาเป็นว่าชื่นชอบจัดกันเอาเองแล้วกันชื่นชอบตัวไหน โทรหาหรือมารับกันเองแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ไปก่อนแล้วกันโชคดีมีตังใช้สวัสดีครับ